วิชาตพักระดาษสวัสดีค่ะวันนี้จะพามาดูรถไถทวนนะคะโคบต,ต้ารุ่น K 700นะคะตัวนี้เป็นเครื่องดีเจขนาด6แรงม้านะคะจะพาเดินดูรบดอบๆนะคะนี่ค่ะนี่จะชุดเครื่องของเขานะคะเป็นยางนะคะยางสภาพสวยนะคะจุดใบทวนนะคะกว้างประมาณ65เซนติเมตรนะคะใบทวนสวยยังเต็มอยู่นะคะนี่ค่ะ น,นี้นะคะจะเป็นเกลียนะคะเกลียของเขาจะมีเหตุเกลียเดินหน้าค่ะเกลียถอยหลังนะคะสามารถเดินเกลี้ยงช้าเลยได้นะคะชุดใบควนก็สามารถเ,ออเดินช้าและเดินเร็วได้นะคะแยกกได้นอันนี้สภาพเดินเดินจากญี่ปุ่นนะคะทางร้านชุดให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะทุกท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามไ้ที่เบอร์099999999 ขออวยดีให้บริการนะคะสวัสดีะค่ะ